เก็บเสียงที่มีมายาวนานโซลดังต้อนรับคิวยอน สวัสดีครับ ครับยืนตรงกลางเลยครับขอโทษทีครับ อ้าวเอลไทยแลนด์ทุกคนส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว ยังครับตรงกลางนะอ่าโอเค ในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญผู้บริหารของเราครับถ่ายภาพนะครับ และมอบของที่ระลึกนะครับเป็น gift set ครับพร้อมกับช่อดอกไม้ครับให้กับพรีเซนเตอร์ของเราโชคิยอน อ่านะเดี๋ยวช็อตแรกก่อนแล้วกันนะครับนี่ สาหร่ายทะเลอบกรอบมาชิตะสไตล์เกาหลีเกาหลีสองรสชาติใหม่นะครับ original และ spicy นะฮะเรียกได้ว่าคุณประโยชน์ครบครันจริงๆสาหร่ายนี่เราส่งตรงมาจากประเทศเกาหลีเลยนะครับ import มานะครับ อ่าขอเรียนเชิญ gift set เลยครับ gift set มาเลย อ่าเดี๋ยวให้ผู้บริหารของเราครับมอบ gift set สักนิดหนึ่งเป็นเกียรตินะครับให้กับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับนี่ อ่า อ่าครับมอบช่อดอกไม้ครับผมเป็นของที่ระลึกนะครับให้กับพรีเซนเตอร์ของเราครับ อ่า มอบช่อดอกไม้เลย เอาละครับ และแน่นอนครับขอขอบคุณด้วยนะครับผู้บริหารใจดีของเราคุณรติพันธวีครับผู้อำนวยการประจำสำนักงานใหญ่นะครับบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดนะครับที่ให้เกียรติขึ้นมาถ่ายภาพนะครับพูดคุยแล้วก็มอบของที่ระลึกนะครับให้กับพรีเซนเตอร์ของเราส่งเสียงดังกับคุณต้นเลยแล้ว ขอบคุณครับ เอาละครับอย่างครับ안녕하세요 ดังกว่านี้อีก ดังกว่านี้ ต้อนรับคุณเจดำด้วยนะครับวันนี้มาแปลภาษาให้เราเช่นเคยปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว เอลจ๋า มักเน่แห่งซุปเปอร์จูเนียร์น่ารักไหม น่ารัก
น่ารักน่ารักจังเลย
น่ารักจริงเลยนะครับก่อนอื่นเลยครับพี่ยอนครับอยากทักทายพี่ๆสื่อมวลชนครับรวมไปถึงน้องๆชาวเอลไทยแลนด์เชิญเลยครับ
인사와 소개부터 부탁드릴게요.
สวัสดีครับ
ผมชื่อ규현ครับ
เอาละครับและวันนี้อย่างที่บอกไปครับเรามีกิจกรรมพิเศษจากทางมาชิตะนะครับเป็นเซอร์ไพรส์จริงๆไม่มีใครรู้ตอนนี้ครับขอเชิญน้องผู้โชคดีครับบนเวทีเลยครับ โอ้โห เซอร์ไพรส์จริงๆบอกแล้วไม่มีใครรู้ครับเชิญมาเลยครับน้องๆทุกคนผู้โชคดีมาบนเวทีครับและนี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีปรบมือได้แล้ว เอาละ ผู้โชคดีของเราทุกคน บนเวทีถึงไม่ไม่สวยแต่ตอนนี้ก็เป็นนางเอกแล้ววะ ข้างล่างขอเป็นตัวร้ายไปก่อนเนาะ โอเคครับนี่คือผู้โชคดีของเราทั้งหมดครับทีมงานครับผมขอภาพปิดตาน้องๆด้วยครับ ระหว่างที่ทีมงานเอาภาพปิดตาน้องผมขอบอกชาวเอลทุกคนที่อยู่ในฮอลล์แห่งนี้เราทำข้อตกลงกันนิดหนึ่งอันนี้มันเซอร์ไพรส์จริงๆเป็นกิจกรรมพิเศษที่ทางมาชิตะจัดให้เฉพาะลูกค้าของมาชิตะเท่านั้นระหว่างที่เขาปิดตา ผมขอเอลทุกคน เอลทุกคนห้ามส่งเสียงกรี๊ดโอเคปะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ฟังก่อน นี่ เอลจ๋าเอลฟังพี่คิวนิดนึง เอล เอลฟังพี่คิวก่อน ทั้งหมดเงียบ น่ารักมาก พี่รู้ว่ามันอัดอั้นมันอยากกรี๊ด แต่จงจำไว้ว่าคนที่ยืนอยู่มันไม่รู้อะไรเลย ไม่ต้องไปกรี๊ดเพราะฉะนั้นทุกคนเงียบนะครับเราจะกรี๊ดต่อเมื่อคนพวกนี้เปิดตาเท่านั้นโอเค ถ้าเกิดอะไรขึ้นอยากกรี๊ดให้จิกขึ้นข้างๆเอาไว้ ถ้ามันไม่ไหวกดหัวมันลงไป ห้ามกรี๊ดจนกว่าเขาจะเปิดตา โอเคถ้าพร้อมแล้วเงียบ วันนี้ครับทางมาชิตะมีกิจกรรมพิเศษนะครับและแน่นอนครับคิวยอนก็มีอะไรพิเศษมอบให้กับชาวเอลกลุ่มนี้ครับ เชิญครับ
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 우주에서 제일 사랑합니다. 꽃보다 더 곱게, 별보다 더 밝게,
อยากให้น้องๆทุกคน
용감하게
เปิดตา
Birthday.
ของตัวเองออกครับ
생일 축하합니다. 생일 축하
아, Happy birthday.
내 친구야
วันนี้ครับคิยอนเองและมาชิตะครับ
살아요.
อยากจะอวยพรวันเกิดนะครับให้กับน้องๆกลุ่มนี้ครับผู้ที่เกิดในวันนี้ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด คุณได้เค้กพร้อมกับการมอบให้โดยศิลปินก็คือคิยอนนั่นเองนะครับปรบมือได้แล้ว แค่นั้นยังไม่พอครับวันนี้ยังมีของรางวัลมามอบให้อีกด้วยนะครับเชิญเลยครับ ของรางวัลของเรามาแล้วครับ ที่จะมอบให้กับตัวแบบถึงเนื้อถึงตัวนะฮะมอบเลยครับทีละคนนะครับเอามอบต่อไปเออหนาวนะเมืองไทยหนาวมากหนาวเหลือเกินโอ้คนละสีด้วยเอามอบต่อไปนะครับเอามอบนะฮะเป็นวันเกิดปีที่ฟินที่สุดตอนนี้คนข้างล่างมากกว่า หนึ่งพัน คนเริ่มโทษพ่อแม่แล้วว่าทำไมไม่คลอดฉันวันนี้นะฮะเอามอบกันต่อไปนี่คือผู้โชคดีจริงครับเกิดในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนคือวันนี้นะครับที่เราจัดงานนะฮะและแน่นอนครับน้องกลุ่มนี้จะได้ถ่ายรูปอีกหนึ่งช็อตให้อิจฉากันเล่นๆเฮ้ยเอ้าถ่ายรูปรวมครับหนึ่งช็อตครับเดี๋ยวเชิญด้านหน้านิดนึง
사진 같이 찍어볼게요. 앞 으로 모실게 요.
นะฮะ
자,
คิยอนตรงกลางเลยนะครับมีใครอยากเกิดวันนี้อีกไหมไม่ทันแล้วแหละนะฮะเอ้าถ่ายรูปสักนิดหนึ่งเอาแหวกตรงกลางหน่อยแหวกตรงกลางหน่อยเออ
여기 중앙 에 감사합니다.
โอเคเอาปรบมือดังๆให้กับผู้โชคดีของเราหน่อยเร็ว Happy Birthday น้องๆทั้งหกท่านด้วย Happy Birthday ครับเชิญลงได้เลยด้านนี้เลยครับเชิญลงได้เลยนะครับอ่าลงได้เลยนะครับนะฮะ Happy Birthday ครับหวังว่าวันนี้น้องๆจะมีความสุขนะครับส่วนเค้กนี้เดี๋ยวลงไปรอด้านล่างนะครับเอาแหละผ่านเซอร์ไพรส์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาพูดคุยกันแล้วนะครับกับคิยอนนะฮะก่อนที่จะมาร่วมสนุกเล่นเกมกันอิจฉาไหม เอาละครับเดี๋ยวขอเก้าอี้ทีมงานครับผม สวัสดีครับ ขอเก้าอี้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับเข้าสู่ช่วงพูดคุยนะฮะแบบสบายๆวันนี้เรามากันแบบสบายๆน่ารักมากนะฮะ นะฮะ เอ่อ ขออนุญาตเถิบเก้าอี้นิดนึงได้ไหมครับ
아, 앞으로 조 금만 가실게 요.
โอเคนะฮะ อาจัดให้ อาจัดให้โอเค นะฮะมา เอามาโอเค
안 보인대요. 규현 씨, 그거 가려서 안 보인대요.
ครับผม วันนี้เราจะ
아, 이렇게 얘기할게요.
วันนี้เราจะเข้าแถวกับคิวยอน
이렇게 줄 서서
นะครับเจยองนั่งหลังเจยองนั่งหลังสุดอ่า
인터뷰 할게 요. 네, 제가 제일 뒤에서.
นะครับ <laughs> เมื่อคือต้องบอกคิวยอนนิดนึงว่าน้องๆเขาอยากเห็นทุกคนและอยากแบบใกล้ชิด
팬분들이 이제 가 리는 걸 안 좋아하거든요. 자꾸 가린다고 하셔가지고.
ครับถ้าเกิดผมบังแล้วมันจะไม่ดีนะครับงั้นผมนั่งตรงนี้แล้วกันนะโอเค
가리면 팬 분들이 안 좋아 해가지고 약간 조금 뒤로. 네.
อ่า มา พูดคุยกันแบบสบายๆเห็นนะเห็นนะ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวสัมภาษณ์สองคำถามจะย้ายไปนั่งตรงนู้น นะฮะโอเคไหมครับ
그렇게 할게요.
โอเค โอเค เพราะฉะนั้นคำถามแรกเลยนะครับปีนี้ครับเข้าสู่ปีที่สี่แล้วสำหรับการเป็นพรีเซนเตอร์นะครับให้กับทางมาชิตะอยากถามครับพี่ยอนรู้สึกยังไงบ้างครับ
우리 마시타와 함께 사 년째 함께하고 계신데 기분이 어떠세요?
맛있다. 어, 마시타 덕분에 사실 태국에 자주 못 옴에도 불구하고 마시타 덕분에 자주 올 수 있게 되는 것 같아서 너무나도 좋고, 마시타 관계자 여러분이 너무나도 감사하게도 저를 또 한 번 함께 마시타 홍보를 위해서 사용을 써, 아, <laughs> 고용을 해주셔서
네.
너무 감사한 마음을 가지고 있어요.
จะบอกตรงๆเลยว่าถ้าไม่มีมาชิตะเขาคงไม่มีโอกาสมาเมืองไทยบ่อยขนาดนี้อะค่ะ
ครับ
เขาอยากขอบคุณมาชิตะมากๆที่ให้โอกาสให้เขาอะค่ะมาเจอเอลไทยทุกคนบ่อยๆแบบนี้
อ่า
ยังไงเขาขอขอบคุณผู้บริหารมาชิตะอีกรอบหนึ่งนะคะที่รักเขาแล้วก็ดูแลเอลอย่างดีค่ะ
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆชัดแล้วนะ อยากให้มาบ่อยๆอุดหนุนมาชิตะเยอะๆเดี๋ยวจัดให้เรียนไม่จบแปดปีใช่ไหม เออนะฮะข้อต่อมาครับครั้งนี้ได้ยินมาว่านอกจากจะมาเปิดตัวนะครับในส่วนของสาหร่ายทะเลอบกรอบสไตล์เกาหลีนะครับมาชิตะแล้วที่ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางมาชิตะนะครับแล้วก็ยังมีงานแฟนมิทติ้งด้วยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีการถ่ายภาพนิ่งชุดใหม่ให้กับทางมาชิตะอยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าคอนเซ็ปต์ในการถ่ายภาพนิ่งเป็นไงบ้างครับ
지면 촬영을 하셨다고 들었어요. 어떤 컨셉의 무슨 제품으로 함께 했는지 얘기 좀 해주시겠어요?
ครับ
네, 이번에 새로
ครับ
나온 제품인데요. สาหร่ายทะเลอบกรอบสไตล์เกาหลี 마시타인데요. 어, 이번 거는 약간 피서나 휴양을 가서 그냥 건강하게 맛있는 마시다를 먹으면서
네.
평, 좀 푹 쉬라는 의미로 약간 그런 컨셉으로 약간 편안하게 촬영을 했습니다.
ครับ
ก็คืออย่างที่คุณ규현บอกนะคะ วันนี้ถ่ายกับน้องใหม่ของมาชิตะนะคะสาหร่ายทะเลอบกรอบสไตล์เกาหลีนะคะเขาบอกว่าคอนเซปต์ก็จะเป็นประมาณว่าเวลาเราไปเที่ยวหรือไปเวเคชั่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เราก็จะชอบไปพักผ่อนแบบสบายๆใช่ไหมคะแล้วถ้าไปพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะชอบทานอาหารที่อร่อย แล้วก็ดีต่อสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคอนเซปต์ของน้องใหม่อะค่ะที่เป็นสาหร่ายทะเลอบกรอบอะค่ะ
ครับผม คิยอนครับไปเดินเล่นกันไหมครับ
저쪽으로 한번 옮길까요?
อ่ามาโอเคคำถามต่อมาครับ ในส่วนของสาหร่ายทะเลอบกรอบมาชิตะครับ มีสองรสชาติใหม่ ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง
두 가지의 맛이 있다고 들었어 요.
ครับ
그 두 가지 맛 좀 소개해 주시겠어요?
네, 이번에 새로운 맛은요, 어, 오리지널과 spicy가 있는데요. 네, 오리지널은 역시 여러분들이 어, 자극적이지 않고 고소하고 담백하게 드실 수 있는 그런 맛이고, spicy 맛은 좀 약간 매콤한 걸 원하시는 분들께서 찾으실 수 있을 것 같습니다.
น้องใหม่เรามีสองรสชาตินะคะ รสชาติแรกเนี่ยเป็นรสชาติ original ก็จะหอมกลมกล่อมแล้วก็กรอบนะคะ อีกรสชาติหนึ่งอะค่ะสำหรับท่านที่ชอบรสจัดๆอะค่ะเผ็ดๆก็คือ spicy ค่ะ
ครับนะมีใครมาแฟนมีตครั้งนี้เป็นครั้งที่สามติดต่อกันบ้างนะฮะน่าจำได้อยู่แล้วจากแฟนมีตครั้งก่อนๆว่าคุณคิวยอนเป็นคนทำอาหารอร่อยมาก เพราะว่าคุณแม่ของคิวยอนเองก็เรียกได้ว่าเป็นเชฟที่ทำอาหารอร่อย ก็ได้มาจากคุณแม่ เพราะฉะนั้นอยากถามครับว่า
ใช่ใช่
แย่แย่ผมยังจำส้มตำฝีมือคุณได้ว่าอร่อยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะฉะนั้นอยากถามนิดนึงครับว่าเมนูเพื่อสุขภาพของคิยอนครับคืออะไร
규현 씨가 항상 드시는 건강을 위한 요리는 어떤 요리인가요?
แนะนำสักหน่อย
아, 와인 아니에요. 역시 건강을 위해서 먹는 와인을 먹으면 건강이 아니에요.
เขาบอกว่าถ้าไวน์อย่างเดียว มันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพมากเท่านะคะ
ครับผม
아무래도 또 한국에서도 저는 그 밥에, 밥 먹을 때 한국에선 밥이랑 김을 먹거든요. 그래서 어, 맛있다인 것 같습니다.
เขาตอบได้ว่ามาชิตะเพราะว่ามาชิตะคือสาหร่ายใช่ไหมคะที่เกาหลีอย่างเงี้ยค่ะเวลาเขาทานข้าวอย่างเงี้ยค่ะเขาจะชอบทานกับสาหร่ายอยู่แล้ว
ครับ ครับ อ่าก็กินกินมาชิตะไป แล้วก็ดื่มไปอะไรอย่างงี้
마시다 와인
ครับ
아, ใช่ใช่
ใช่
ใช่
นะฮะและอยากจะแนะนำเมนูอะไรพิเศษไหมครับสำหรับสาหร่ายเกาหลีอย่างนี้ของมาชิตะเนี่ยเอาไปทำอะไรได้อีกอะไรเงี้ยเป็นเมนูแตกๆแบบแตกต่างแบบสไตล์เกาหลี
김으로 된 요리, 한국 요리를 추천을 해준다면 어떤 요리가 가장 맞을까요?김으 로 만 든
김으 로 된 요 리는 김밥밖에 생각이 일단 안 나는데 아마 지금 이번에 새로 나온 구운 김을 제가 밥이랑 같이 먹어봤는데
네.
정말 잘 어울리더라고요. 전에 나왔었던 그동안의 맛있다는 밥이랑 먹으면 절대 안 됐었는데
네.
이번 거는 밥이랑 드셔도 굉장히 좋을 것 같습니다.
ครับ
เขาบอกว่าถ้าพูดถึงเมนูที่เกี่ยวข้องกับสาหร่าย เมนูที่เป็นอาหารเกาหลีที่ต้องแนะนำอะค่ะ เขาจะแนะนำคิมบับหรือข้าวห่อสาหร่ายเกาหลี
อ่า โอ้
แล้วเขาบอกว่ารอบนี้ค่ะน้องใหม่ของเราค่ะที่เป็นสาหร่ายทะเลอบกรอบอะค่ะ
ครับ
จะบอกว่าเหมาะกับข้าวมาก
ครับ
คือที่ประเทศไทยทานสาหร่ายแบบขนมใช่ไหมคะที่เราเคยมีสาหร่ายทอดกรอบอันนั้นคือขนมจริงๆ
ฮะ
แต่รอบนี้ค่ะทานเป็นขนมก็ได้แล้วก็มาห่อข้าวทานก็ได้อร่อยมากเพราะเขาลองมาแล้ว
ครับ อ๋อ เพราะฉะนั้นก็เอามาชิตะไปห่อข้าวแล้วก็ทานได้
어, 마,맞아요.
นะครับ
ใช่
ใช่ใช่
เออคิยอนครับฝั่งนี้เสียงกรี๊ดน้อยเราไปฝั่งนู้นดีกว่าครับครับผมฝั่งถ้าฝั่งนู้นยังกรี๊ดน้อยเราไม่ต้องไปครับอ๋อโอเคครับคำถามต่อมานะครับเป็นยังไงบ้างครับกับกระแสตอบรับการกลับมาในรอบสองปีของซุปเปอร์จูเนียร์กับอัลบั้มชุดที่เจ็ดนะฮะชุดนี้เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าคอนเซปต์อัลบั้มนี้เป็นไงบ้างครับ
이 년 만에 우리 칠 집 앨범이 나왔어요. 우리 앨범에 대해서 한 말씀 부탁드릴게요.
일단 네, 이특이 형이 돌아와서 저희가 이 년 만에 정규 칠 집으로 돌아왔는데요. 알다시피 제목이 마마시타예요.
เขาจะบอกว่าคุณลีซึกกลับมาแล้วแล้วก็ด้วยอัลบั้มที่เจ็ดนี้ด้วยแล้วเขาบอกว่าอย่างที่ทุกคนรู้อะค่ะ
อ๋อ ครับ
เพลงชื่อมามาชิตะค่ะ
마 마시다.
อ่ามามาชิดะ
마 마시다.
อ่า
예, 예.
เนี่ย นะ
헤이 마 마시다. 예. 저희가 마시다를 제가 제목으로 꼭 넣어야 된다라고 얘기를 해서 그렇게 제목이 되었습니다.
เขาบอกทีมงานนะคะที่เกาหลีว่าเฮ้ยรอบนี้อะชื่อเพลงยังไงต้องมีคำว่ามาชิตะ
ครับ โอ
ก็เลยเลือกเป็นชื่อว่ามาชิตะค่ะ
้ ครับ ครับเออลักษณะผมว่าเราน่าจะมีแฟนมีตกันแปดปีแล้วล่ะครับครับผม <laughs> โอเคมาเชิญตรงกลางดีกว่านะครับ
중 간으로 모실게요.
คำถามต่อมาอยากให้อยู่ตรงกลางเพราะอยากให้ทุกคนเห็นนะฮะเราจะสังเกตได้ว่าคุณคิยอนเนี่ยจะพูดคำว่ามาชิตะแปลว่าอร่อยบ่อยๆนะครับใช่ไหมฮะ
중간 에
네.
ถ้าเปรียบกับเพลงนะครับมามาชิตะเนี่ยนะครับจะเปรียบกับเหมือนกับอะไรครับในอัลบั้มชุดที่เจ็ดอ่ามาชิตะแปลว่าอร่อยแล้วมามาชิต้าล่ะครับคืออะไร
마마시다.
แปลว่าแปลว่า 어, ผู้หญิงสวย
อ่า
마시다 แปลว่าผู้หญิงสวย
ครับ อ่าต่อไปนี้ผมอยากให้คุณคิยอนพูดทุกครั้งที่พูดว่ามาชิตะแปลว่าอร่อย จริงๆแล้วมันมีสร้อยตามมาด้วยนะครับเออมาชิตะแปลว่าอร่อย มาหาหน่อย แปลว่าคิดถึงครับอ่า
아, 맛있다 แปลว่าอร่อยมาหาหน่อยแปลว่าคิดถึง
มาหาหน่อยอ๋อนะฮะโอเคเอาเชิญนั่งดีกว่าครับ
앉으세요.
โอเคครับ เรามาคุยกันต่อนะฮะ มาหาหน่อยแปลว่าคิดถึงนะครับ ตอนนี้ครับน้องๆหลายๆคนมีใครรอคอนเสิร์ต Super Show Six บ้าง ต้องบอกว่าแฟนๆชาวเอลฟ์ไทยแลนด์ครับรอคอนเสิร์ตนี้เยอะมากๆเลย จะมีอะไรแบบแอบบอกชาวเอลฟ์ไทยแลนด์ไหมครับว่าในคอนเสิร์ตจะเป็นอะไรอะไรยังไงบ้าง
콘서트를 정말 오랫동안 기다리고 계신데요. 슈퍼쇼 식스에 대해서 한 말씀 부탁드릴게요.
슈퍼쇼 파이브 한 이후로 너무 오랜 시간이 흘렀죠.
หลังจากที่ซูเปอร์โชว์ห้าไปนี่คือเวลาหายไปผ่านไปเร็วมากเลยใช่ไหมคะ
네, 멤버들도 굉장히 태국에 많이 오고 싶어 하는데 저만 이렇게 혼자 와서 제가 멤버들 되게 약 올려줬어요. 나 혼자 태국 간다고. 멤버들이 굉장히 부러워하더라고요.
ไม่ใช่แค่คุณคิวฮยอนนะคะ
ครับ
สมาชิกทุกคนนะคะอยากมาประเทศไทยมาก แต่เขาได้มีโอกาสกับมาชิตะไงคะมาประเทศไทยก่อนคนอื่นเขาก็เลยแหย่สมาชิกทุกคนเล่นว่าเราไปที่ประเทศไทยก่อนนะ
ครับ อ๋อ อ๋อ
멤버들도 굉장히 슈퍼쇼 식스 태국을 기대하고 있고 일월 십일, 십일일 이틀 동안 또 한번 즐거운 추억 만들었으면 좋겠습니다.
เขาจะบอกว่าสมาชิกทุกคนนะคะรอคอยที่จะมาเจอเอลไทยทุกคนมาเล่นในคอนเสิร์ตด้วยกันเขาจะบอกว่าอยากให้ทุกคนมาเจอนะคะวันที่สิบกับสิบเอ็ดมกรานะคะทุกคนต้องเต็มที่สัญญาว่าสนุกแน่นอนค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ มีใครจะซื้อบัตรบ้างไหมครับ อ๋อนะฮะเตรียมตัวให้ดี Super Show Six นะครับ แต่ตอนนี้ได้ยินมาว่าตอนนี้คุณคิยอนเนี่ยนะครับกำลังจะมีอัลบั้มเดี่ยวออกมาเร็วๆนี้ด้วย อัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกในชีวิตนะครับ อยากจะให้พูดถึงการทำงานในอัลบั้มเดี่ยวครั้งนี้หน่อย แล้วก็คอนเซ็ปต์ของอัลบั้มเดี่ยวเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
솔로 앨범이 곧 나온다고 들었어요. 솔로 앨범에 대해서도 한마디 부탁드릴게요.
네, 굉장히 오랫동안 한 이 년여 가까이 준비를 해온 앨범인데요.
เขาเตรียมมาส ปีนะคะ เกือบเกือบสองปีค่ะอัลบั้มนี้
ครับ ฮะ
네, 사실 한국은 지금 가을이라는 날씨예요. 그래서 좀 약간 춥고
네
그래서 사람들 좀 추우면 외롭거나 쓸쓸하다고 좀 느끼는데
네
어, 사실 태국에서는 가을이 없어서 어떻게 느끼실지 모르겠지만
네
약간 그런 추운 날씨에 걸맞는 어, 가슴 시린 발라드 곡을 준비했어요.
เขาบอกว่าที่เกาหลีช่วงนี้ค่ะเริ่มหนาวมากเป็นฤดูใบไม้ร่วงซึ่งพอหนาวปุ๊บทุกคนจะรู้สึกเหงา
ครับ ครับ
ซึ่งเพลงอะค่ะเป็นเพลงช้าจะเหมาะกับฤดูหนาวๆมากไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยทุกคนจะฟังแล้วยังไง
อ่า
เพราะว่าที่ประเทศไทยมีแต่ฤดูร้อน
ครับ
เขาก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า
ครับ
아마도 제 노래를 들으실 때 에어컨을 크게 틀고 들으시면 좀 도움이 되실 거예요.
เขาบอกว่าเขาแนะนำว่าก่อนที่จะเปิดเพลงเขาฟังค่ะอยากให้ทุกคนเปิดแอร์ให้หนาวสุดๆ
อ่า เออจริงๆเราต้องบอกนิดนึงครับว่าตอนนี้ประเทศไทยคือหน้าหนาวครับ
지금 태국 겨울이에요.
겨울이에요?
เหรอคะ
너무 더운데?
ร้อนมากเลยนะคะ
너무 더.
ร้อนมาก
นี่นี่หนาวแล้วนะครับ
이건 추운 거예요. 시원해진 거예요.
어, 저 아까 더워가지고.
เมื่อกี้ผมร้อนมากเลยคนเดียว
อ๋อ
어.
ตอนเด็กไทยจะกลายเป็นแพนด้าหมดแล้วครับผม
지금 다들 팬다 되려고 그러잖아요.
네?
팬다 되려고 팬다고.
ต้องอยู่ในที่เย็นๆอะไรอย่างนี้
왜냐면 시원한 데만 있어야 돼가지 고 다들 팬다
นะฮะ
어.
곰이라.
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับว่าจะฟังไม่เข้าใจสำหรับเพลงของคุณคิยอน เพราะเราก็อยู่ในช่วงของหน้าหนาวเหมือนกัน
우리도 겨울이니까 규현 씨 노래 어떨까 그런 걱정하시지 마세요. 우리랑도 어울리거든요.
아, 네. 그러면 지금 겨울이니까 조금 약간 외롭거나 그런 마음이 생기나요?
งั้นแสดงว่าตอนนี้เป็นฤดูหนาวทุกคนก็คงเหงาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
어.
ใช่ครับ
네.
ตอบแทนน้องๆว่าเหงามาก
네, 맞아요. 대표로 대답할게요. 엄 청 외로 워요.
หนาวถึงขนาดแบบอยากได้ผ้าพันคอแบบเมื่อกี้เลยครับ
아까처럼 목도리 좀 갖고 싶어요.
หนาวจนหายใจไม่ออก
이렇게 더운데?
ร้อนขนาดนี้นะคะ
หนาวไหม
춥대요. 엄청 춥대요, 지금 다들.
ไม่นะครับเขาหนาวจนยืนตัวติดกันหมดเลย
지금 다 추워서 바닥 바닥 붙어 서서 계신 거예요.
아.
อ๋อแบ่งความอบอุ่น
아니, 땀 흘리는 분이 계시는데 정말 땀 흘리는 분이 계시는데요?
เห็นพี่คนหนึ่งเหงื่อแตกไปแล้วนะคะ
เออผมจะอธิบายว่าเขาหนาวจะเป็นแม่คะนิ้งก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง
어떻게 설명할지 모르겠지만 어쨌 든 추운 거예요.
นะฮะ
네.
เขาจะเข้าใจไหมอ่ะ
이해, 이해하실까요?
แม่คะนิ้ง
แม่คะนิ้ง이라는 그런 말하면 이해하실까요?
ไอ้ที่เมื่อกี้คุณคิยอนเห็นว่ามันเหมือนเหงื่อเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่
땀이 땀이 아니에요. 보시기에 땀이 아니에요.
คือมันหนาวจะเป็นแม่คะนิ้งแม่คะนิ้งเนี่ยมันคือน้ำที่มันค้างอยู่จนมันกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
이슬이라고 하면 아실 거예요. 너무 추우면 이슬 고이잖아요. 그런 거예요.
네, 이슬. ภาษาเกาหลีพูดว่า 이슬
อะไรฮะ
이슬
이슬
อีซึง
카카카
อ๋อ
어쨌 든 제 곡이 이제 내일 모레부터 나오는데요.
네.
많이 응원해 주셨으면 좋겠습니다.
ยังไงผมจะบอกว่ามะรืนนี้นะคะวันที่
ครับผม
สิบสาม เพลงจะออกแล้วนะคะอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็รักด้วยนะคะ
อ๋อ เออนะฮะเพราะนั้น สิบสาม นี้อย่าลืมติดตามนะฮะแล้วก็ไปอุดหนุนกันด้วยนะครับถามนิดนึงงานอัลบั้มเดี่ยวครั้งนี้มีสมาชิกในวงมาร่วมงานด้วยไหมครับ
솔로 앨범에 이번에 혹시 다른 멤버들이 와서 뭐 피처링 해준다거나 그런 건 있나요?
아니요. 이번에는 멤버들 제가 솔로 한다 그러면 멤버들이
네.
질투할까 봐서 제가 몰래 준비했어요.
เขาบอกว่าไม่ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกสมาชิกคนอื่นกลัวเขาอิจฉา
อ๋อนะฮะไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็จะอุดหนุนอยู่แล้วต่อให้น้องๆจะอยู่ที่ไหนน้องๆก็จะไปอุดหนุนด้วย
괜 찮
สิบสาม นี้อย่าลืมนะจ๊ะ